ว่าแต่ พี่มีตัวปะเดี๋ยวรอล็อตใหญ่กว่านี้
เอามันหนึ่งมันหนึ่งพี่
ยืนทำเหี้ยอะไรล่ะพี่
กูไม่ไหวแล้ว
พี่
พวกมึงโดนจับแล้ว
มึงบอกเขาดิว่าไม่ใช่
แล้วอะไรอ่ะเป็นแถวอะอะไร
พี่ถามเขาสินะ
เฮ้ยโอ้โหมึงพูดอะไรมึงวะ แม่งเอ้ยเมื่อไหร่มันจะมาสักทีวะ คนแม่งก็เยอะอีก โอ้โห
โทษที
ก็จะมามึงมาช้าจังวะ
รถติดอยู่ดิ
โอ้โห วันหลังนัดให้ตรงเวลาหน่อย
ว่าแต่ พี่มีตัวปะ
โหมีดิ นี่ไงหลายตัวเลยมึงเต็มอะ ขานึง
ซื้อแล้วขาหนึ่งอะ จับมาเลยไหม
แค่ขาเดียวเลยนะจับไปยศก็ไม่ขึ้น
อยากได้ดาวซะด้วยสิ
เชื่อเดี๋ยวมันต้องสั่งล็อตใหญ่ รอดูไปก่อน
โอ้โหขาเดียวขาเดียวไม่แบ่งอะดิ เนี่ยมีเป็นถุงเลยเนี่ยเป็นถุงอะเป็นร้อยเป็นร้อยขาเอามันถุงเลยดีกว่า
เยอะไปมันหนุ่งอะ อ่ะ ตัดใจเลยทำมา
แถวเดียวแถวเดียวมันไม่พอคนอย่างมึงหรอกมึงเชื่อกูดิ มึงเอาฝักไปเลยดีกว่าทั้งฝักแล้วมึงเอาไปนะมึงจะกึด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 มึงนะมึงจะแทะเงี้ยเงี้ย
เฮ้ย ศัพท์อะไรของมันวะ เป็นฝัก หรือว่ามันจะเป็นศัพท์ใหม่ในวงการยาวะ
ลองดูต่อไปแล้วกัน
เออรอดูก่อน
เชื่อดิมันอยู่กับมึงถึงเช้ากูลองมาแล้ว
เอามามัดหนึ่งดีกว่า
เอามันหนึ่งมันหนึ่งนี่
พี่มีพี่เอามา
โอ้โห มึงนี่มันสุดยอดเลยเมื่อกี้กูบอกให้มึงเอาไปฝักมึงไม่เอามึงจะเอามัดแล้วว่าอาการมึงเริ่มหนักแล้วนะมึงเริ่มแย่แล้วมึงต้องกลับบ้านไปมึงต้องเช็คร่างกายมึงหน่อยนะ เป็นมัด กูไม่ไหวแล้วมันเป็นมัดแล้วนะเว้ยต้องเอาเร็วกูอยากได้ดาวกูอยากได้ดาว ไป
เอาจริงเหรอ
ไปเลย
เอาไปก็ไปเอา
เฮ้ย ผมเปล่าสูบพี่ผมเปล่าสูบ
เฮ้ย
ผมมึงโดนจับแล้ว
เฮ้ยผมต้องฆ่าอะไรพี่ผมไม่ได้ทำอะไร
ส่งยาไงมึงซื้อขายยากันเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่พี่ไม่ใช่ มึงบอกเขาดิว่าไม่ใช่
พี่ผมไม่ได้ซื้อยาพี่ผมไม่ได้ซื้อ
กูได้ยินนะเป็นขาอะไรเป็นขา
มันไม่ใช่อย่างที่พี่คิดไงพี่ถามเขาสินะ
เฮ้ยโอ้โหมึงพูดอะไรมึงวะ
โอ้มาดูดิอะไรเป็นขา
เออไหนอะเป็นขามึงอะยาแน่ๆมันจะมีอย่างอื่นได้ไงวะ
เฮ้ยไม่ใช่พี่ไม่ใช่ขานั้นโอ้โหเนี่ย
เฮ้ย
พี่ดู ไม่ใช่พี่ดูนี่มันหมายถึงขานี่ขาไก่
ขาไก่นี่ว่า
ใช่ เนี่ยมีเป็นร้อยขาเลย
แล้วอะไรอ่ะ เป็นแถวอ่ะ อะไร
เฮ้ยปล่อยผมดิอย่ามาจับผมเดี๋ยวผมให้ดู
ให้เขาดูดิลงล่าง
นี่ไงพี่ข้าวโพดเนี่ย หนึ่งแถว
แต่ผมขายไม่ได้เป็นแถวผมขายมันเป็นฝัก พี่เคยเจอไหมขายเป็นแถวอะ
แล้วอะไรอ่ะ ที่มันเป็นมัดอ่ะ
โหพี่อันนี้ของเด็ดเลย เว้ย อยู่นี่
เอา
นี่แหละของดีสุด ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด
ใช่พี่แป๊บนึงนะไอ้นั้นมันแดกเอาข้าวโพดผม
เออเอาข้าวต้มมัดมึงก่อน นี่มึงไม่ได้ขายยากันใช่ไหม
ไม่
ไม่ใช่อ่ะ มันสั่งอาหารผมเป็นไรเดอร์แล้วมันไม่มาทีผมต้องไปวิ่งงานต่อเนี่ย
อ๋อนี่มึงนัดซื้อขายอาหารกัน
ใช่
ไม่ได้ขายยา
ไม่ได้ขายยา
พากูมาทำอะไรเสียเวลา
ชัวร์ไม่ได้ขายยานะ
ไม่ใช่ขาย
ไม่ได้ขาย
ไอ้นี่มันบ้า
ขายอะไรดีอันนี้กูยึดของกลาง อ้าว ข้าวต้มกู แล้วข้าวโพดมึง
เฮ้ย ขาไก่อ่ะ เอาด้วย
ยืนทำเหี้ยอะไรล่ะพี่ไปตามของนี่
ไม่เป็นไรหรอก
อ่ะ
ของดียังมีอีกชิ้น
อะไรพี่
มาม่าไปซะ
เฮ้ยมาม่าพวกมึงอะกูยึดด้วย
เอ้า